สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง แผน ลับ ลวงพราง ของประวิตรวงษ์สุวรรณ อาจถึงจุดพังทลาย หากภาพและถ้อยคำอันออกมาจากทำเนียบรัฐบาลเป็นเรื่องลับลวงพราง ลับลวงพราง ตามท่วงทำนองของทหาร ก่อนรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลับลวงพราง ตามท่วงทำนองของทหาร ก่อนรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ต้องยอมรับว่าทหารเริ่มเชี่ยวชาญในทางการเมือง เพราะไม่ว่าวาจาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะไม่ว่าวาจาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ล้วนดำเนินไปภายใต้ท่วงทำนองแบบกับปิยะโวหาร ขณะที่รูปธรรมที่ออกมาเป็นการตบตีด่าทอกัน ถามว่าการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นไปตามแผนลับลวงพรางหรือในเมื่อก่อนที่จะมีการประกาศและมีผลในทางเป็นจริง ตั้งแต่ แปด กันยายนได้ปรากฏภาพแห่งความขัดแย้ง การสาดน้ำร้อน น้ำเย็น เข้าใส่กันอย่างเด่นชัด ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า แม้จะมีความพยายามเล่นบทกาวใจ ด้วยสองมือที่ประสานโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ให้มีการขอโทษกัน ณ บ้านป่ารอยต่อ ก่อนวันที่ สี่ กันยายน แต่เมื่อถึงวันที่ แปด กันยายน ทุกอย่างก็เปรี้ยงออกมา ต้องยอมรับว่าท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หวานยิ่ง เป็นความหวานและนุ่มนวล ซึ่งเน้นย้ำสายสัมพันธ์อันยาวนานของสองพี่น้องแห่งบุรพาพยัคฆ์ ตั้งแต่คนหนึ่งเป็นร้อยเอก ขณะที่คนหนึ่งเป็นร้อยตรี แต่อย่าลืมว่าคนที่เจ็บจริงคือร้อยเอกธรรมนัส ต้องยอมรับว่าความขัดแย้งอันปะทุขึ้นในห้วงแห่งญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจยังเป็นความขัดแย้งซึ่งไม่ได้แตกหัก ยังมีไมตรีระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเหลืออยู่ เป็นไปได้ว่าเมื่อความขัดแย้งยกระดับและพัฒนาก็ย่อมเข้าสู่พื้นที่ที่จำเป็นต้องแตกหัก การเล่นบทในแบบลับลวงพราง ก็ถึงจุดที่ไม่อาจประนีประนอมประโยชน์กันได้ และนั่นแหละการเผชิญหน้าที่จะเข้ามาแทนที่ โดยตามมาด้วยเสียง โพละ นั่นหมายถึงจุดจบระหว่างพี่น้องในกลุ่มสามปอ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง การปรับครม.จะเป็นระเบิดใหญ่นำไปสู่การแตกแยกทางการเมือง ขณะที่ภายในพรรคพลังประชารัฐถกเถียงกันในเรื่องที่จะมอบหมายให้ใครเป็นผู้ประสานงานในการลงพื้นที่ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ไปภาคเหนือขณะที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปอีสาน การเดินสายของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไปทางภาคเหนือมิได้ไปคนเดียว หากแต่ยังมีนายชวนหลีกภัยประธานสภา และที่ปรึกษา ของพรรคเดินทางเรียงเคียงคู่ ขณะเดียวกันการเดินสายของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เลือกจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเป้าหมายแรกแม้จะไม่มีสสในจังหวัดนี้ แม้แต่เพียงคนเดียวก็ตาม เท่ากับเป็นการยืนยันที่จะถือเอาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเป้าหมายสำคัญ แม้ว่าจะอยู่ในความยึดครองของพรรคเพื่อไทยนี่คือ ปณิธานหานมุ่งของพรรคก้าวไกลไม่ว่าออกหัวหรือออกก้อย การเดินสายอย่างต่อเนื่องของพรรคประชาธิปัตย์ประสานเข้ากับพรรคเพื่อไทยเท่ากับเน้นย้ำ สัญญาณของการเลือกตั้งอีกไม่นาน ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับบางขั้วบางฝ่ายในพรรคพลังประชารัฐท่ามกลางการเคลื่อนไหวเพื่อกดดันให้มีการปรับคณะรัฐมนตรี การเดินสายทั้งจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณปรากฏขึ้นอย่างถี่ยิบ เท่ากับเป็นการเตือนให้เกิดการตื่นตัวในทางการเมืองไม่ว่าจะมาจากพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยก็ตามมีความเชื่อมั่นสูงเป็นอย่างยิ่ง ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวโน้มการเลือกตั้งใหม่ ความคาดหมายของโทนี่ วูดซัมคือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความเป็นไปได้ว่าความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐจะเป็นตัวจุดชนวนโดยเริ่มจากการที่ความไม่เป็นเอกภาพในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีจะนำไปสู่การแตกแยก เป็นการแตกแยกและแสดงปฏิกิริยาในเดือนพฤศจิกายนเมื่อเปิดประชุมรัฐสภาสมัยสามัญและมีการนำร่างกฎหมายที่เสนอโดยรัฐบาลเข้าไป และมีการลงมติไม่ผ่านความเห็นชอบนั่นเท่ากับเป็นไฟบังคับให้ต้องยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ ความคืบหน้าล่าสุดเสี่ยโจ้ชวนจับตากบฏธรรมนัสความร่างกฎหมายการเงินทำลุงตู่ไปแน่ เสี่ยโจ้พรรคเพื่อไทยชวนจับตากบฏธรรมนัส ห้าสิบห้า เสียง อาจคว่ำร่างกฎหมายขยายหนี้สาธารณะทำลุงตู่ไปแน่ชี้ลุงป้อมไปคนละทางกับนายกแล้วแน่นอน ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ ที่พรรคเพื่อไทยคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามกล่าวว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตรวจน้ำท่วมที่จังหวัดเพชรบุรี โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐมีการนำสสไปร่วมแสดงพลังสายลุงป้อมถึง ห้าสิบห้า คน ขณะที่สายลุงตู่มีแค่ เก้า คนซึ่งไม่ใช่สสด้วย ส่วนตัววิเคราะห์ว่า หลังแก้รัฐธรรมนูญเรื่องบัตรเลือกตั้ง สองใบเสร็จแล้ว ช่วงเปิดสภาเดือนพฤศจิกายนต้องมีการเสนอกฎหมายลูก เพื่อให้สอดคล้องจากนั้นจะมีกฎหมายการเงินเข้าสู่การพิจารณากรณีการขยายเพดานหนี้สาธารณะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่ารัฐบาลจะต้องขอออกพรก.กู้เงิน ดังนั้นถ้ากลุ่มกบฏธรรมนัส ห้าสิบห้า เสียง ยกมือคว่ำร่างกฎหมายการเงินเมื่อไหร่พลเอกประยุทธ์ไปแน่สอดคล้องกับที่พลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่าจะมีการเลือกตั้งต้นปีหน้าโดยช่วงนี้พลเอกประวิตรเดินสายถี่ยิบ ขอให้จับตาดูพรรคการเมืองของพลเอกประยุทธ์ จะเห็นได้ชัดว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นของพลเอกประวิตรกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสยังเหนียวแน่นแสดงพลังไม่มีท่าทีสมานฉันท์กับพลเอกประยุทธ์แน่นอน หากพลเอกประยุทธ์จะเล่นการเมืองต้องเป็นพรรคของนายฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทยที่ผ่านมาก็มีข่าวเป็นระยะ ว่าลุงชิงจะตั้งพรรคดังนั้น ขอให้จับตาหลังวันที่ สามสิบ กันยายนหลังเกษียณขอให้รอดูสัญญาณให้ดีที่บอกว่าสามปอรักกันมากนั้นผมไม่เชื่อวันนี้ลุงป้อม ยังจัดการเรื่องของนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ไม่ได้เลย ทราบข่าวมาว่านางนฤมลยังร้องไห้ไม่หยุดอยู่เลยถ้าเรื่องแค่นี้จัดการไม่ได้ตนเรียกร้องให้ท่านลาออกจากการเป็นรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเสียวันนี้ลุงป้อมไปทางลุงตู่กับลุงป๊อกไปอีกทางแถมมีลุงชิงด้วยแบบนี้น่ะในทางการเมืองถือว่าสัญญาณชัดเจนดูแล้ว ไม่ไปด้วยกันแน่นอน และถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่มีพรรคจะเป็นนายกต่อได้อย่างไร ใครจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ เพราะสุดท้ายแล้วพรรคการเมืองต้องเป็นผู้เสนอชื่อนายก จะให้พรรคคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทยเสนอหรือ เขาไม่เสนอคุณหรอก เขาเสนอชื่อตัวเองแน่นอน